โอเคอาบน้ำเสร็จแล้วไปกลับที่รักกันไป ร้อนนะครับอากาศร้อนวันนี้ นี่ขวัญจิ๋วของเรา ไปเลย เอาน้องไปอยู่ในโรงนู่นนะ ไป ค่อยๆเดินไป กล้วยหมดแล้วยังเนี่ย ไปภูพิงไป ภูพิงเดินเร็วอ่ะลูก แก้ม ภูพิงเดินเร็วอ่ะลูก
พี่แก้มไม่อยากเดินเร็วอ่ะ เนี่ยเขาขึ้นอยู่ในเนี่ย
โอ้แก้มอาบน้ำสะอาดมากเลยนะลูก อาบน้ำให้ภูพิงสะอาดมากเลยนะ เนาะ
พี่
ชอบภูพิงไหมแก้ม ชอบภูพิงไหมลูก
ฮะ
ชอบภูพิงไหม
ชอบ
ชอบมากเลยเหรอ
ถ้าเป็นช้างแบบนี้แม่มันก็ ตัวโชคทั้งเรื่องเลย
ชอบยังไง
หอมอ่ะ
ไปอยู่ในโรงไป
ไป
ไปเอากล้วยนั่นไป
เฮ้ย พี่ไม่ไปเลยไป บอกตั้งตัวเสร็จละ
หยุดบอกว่าหยุด แก้มบอกว่าหยุดเลย เอา ไปเอากล้วยไปเอากล้วยให้น้อง นี่ฮะควานจิ๋วของเราครับวันนี้ อาบน้ำน้องเสร็จแล้วก็ไปดูกล้วยนะครับ เอากล้วยอะไรลูก น้ำ
กินน้ำหมดเลยเหรอ
นู้นน้ำอยู่ในบนนู้นไปเอากล้วยให้น้องก่อน ควานจิ๋วของเราหิวหรือเปล่า เติมพลังงานหน่อยเอาอะไรมา ฮะ หิวน้ำนะครับ แก้มเราหิวน้ำนะครับผมภูพิงเรานี่อาบน้ำกินน้ำไปแล้วนะครับ
เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ไงเนี่ย
เอานมกินนมกันลูกเอากินนมก่อนแก้ม
เฮ้ย น้องกินนมกันเหรอนี่เหรอ
ใช่ไม่แก้มกินนะกินนมนั่นแหละ
ฮะ
กินนมเลย ภูพิงขโมยกล้วยละ
อยากเทะ
เห็นไหม ขโมยกล้วยแล้วนี่เห็นไหม เนี่ย ล้วงกล้วยนะดู แก้มเอากล้วยให้น้องหน่อย น้องเปิดไม่ได้นี่ ดูกำลังจะเปิดอยู่ เปิดเป็นไหมเนี่ยดูนะครับความฉลาดของภูพิงเรา มาเอากล้วยให้น้องหน่อยเร็ว กำลังค้นหากล้วยอยู่อ้าวค้นได้แล้วนะฮะนี่เริ่ม <laughs> เอากล้วยให้น้องหน่อย เร็ว เอาจะให้กินในนั้นทำไมเอาออกมาลูก ห้ามเอากินในกระสอบ ดึงออกมาเลย นี่ก็กินนมอันนั้นก็จะกินกล้วย ปล่อยน้องออกมา
เฮ้ย
ไปถอยไปกินทางนู้น ไปดึงไปเลยบอกผู้พิงไป
ไป
ผู้พิง
ไป ไป
จำหูน้องไป พิงไป อย่าเหยียบมาแล้วนี่แก้ม
ไปไปไป
บอกว่าถอยดิ เอาดึง
ถอยไปถอยไป ถอย
พิงถอยลูก
ถอย
ถอยไปถอยจับถอยไป
ถอย ถอย
จับไปนะ ไปอยู่ตรงนู้นไป
ถอยไป ไป ไปไป
ไปให้เบนไว้นะไปให้ไปกินตรงนู้น
เอาไปอีกโง่จริงๆ
อย่าด่าน้องงั้นไม่เอา บอกว่าน้องจับไป จับไปพิงไปจับไปถอย ถอยจับไป ถอยไปถอยถอยนะจับถอยบน บนจับบนสูง จับมาไม่ใช่จับมาข้างล่างมาจับมานะจับไป ไป จับไปลูกจับไปถอย
เฮ้ย
เขาไม่กินนะที่ดิบๆนะเขาจะกินที่สุกๆเท่านั้นนะดู
เฮ้ย
ไปลงไปเบน ไปไป
พี่อยากกินกล้วย
อ่ะเรียกน้องมา ลูกเพลงมาเร็ว เรียกน้องมายัง นี่น้องมาแล้ว มานี่มาเร็ว เอานมไว้ก่อนลูกให้น้องหน่อย เอาทำไมไม่เอาออกอ่ะ บิดให้น้องด้วย น้องกินไม่ได้นี่เห็นไหมไปดึงออกดึงออกเป็นอันเป็นอัน เอานมไว้ก่อนมานมให้พ่อมา เอานมมาให้พ่อก่อนเอานมนี้เอานมนี้แกะให้ภูพิงหน่อย
พี่ จับมันดิ จับมันดิ
ดึงดิ ดึงออก แก้มดึงไม่ไหวไหม <laughs> กล้วยก็แน่นมาก โอ้โห ดู ไม่ยอมหลุด <laughs> ไม่ยอมหลุดเลยเหรอ ดู <laughs> เหนียว เอา
เฮ้ย
<laughs> ไม่ยอมหลุด ไม่ยอมหลุด เอา ดูการแกะให้ภูพิงกินนี่ ลูกสาวจะแกะให้ ไปไหนลูก แกะไม่ไหว เอา
หักเลย
อุ้ย
หักไม่ไหว มือจะหักแล้ว
<laughs> บิดดีๆ บิดดีๆ ลูก อย่าทิ้งอย่างนั้น กล้วยแตกหมดเลยนะ
ปิด ปิดก็เน่าหรอ
เอาให้เลย เอาให้น้องเลย น้องยื่นงวงมาให้แล้วนี่
มาแกะไม่ได้นะ
แกะไม่ได้ <laughs> เอาให้น้องเลย โอ้ แน่นมากเลยนะ ขนาดเป็นผู้ใหญ่ยังแกะไม่ได้เลยนะครับ เอาให้หมดนี่เลยไป กินได้อยู่ ให้หมดเลย โอเค อยู่นู่น สวัสดีหน่อย ไป ถอย ถอย แก้วอยู่นู่น อยู่ข้างๆ ภูพิงไป สวัสดีด้วยกันเลย จะปิดกล้องแล้วไป
สวัสดีนะ
ภูพิงบน สวัสดีครับหน่อย แก้มสวัสดีหน่อย แก้มสวัสดีด้วยกันเลย สวัสดีหน่อย ภูพิงบน บน ครับก่อน สูง มาแก้มสวัสดีหน่อย แก้มสวัสดีหน่อย สวัสดีครับ ครับยัง ครับก่อน ครับก่อน สวัสดีครับก่อน ภูพิง เสียง ครับก่อนลูก ครับ ครับเสียง ครับ ครับก่อน เสียง เออ ดีๆ ดีๆ หน่อย ดีๆ แก้มสวัสดีหน่อย สวัสดีครับ เออ บายบาย บายบายหน่อย บายบาย บน บายบาย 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 บายบาย